ผิดก็อาจจะผิดนิดนึง แต่ก็คงไม่ถึงโหดร้าย ไม่ได้อันตราย ไม่ได้หัวใจวายละกัน ก็เคยโดนคนทำให้เจ็บ ก็เคยโดนคนทำเจ้าชู้ ชูบีดบีดูชู
สวัสดีค่ะ ปลายฟ้าค่ะ เด็กหญิงรัตยาคงประเสริฐค่ะ
สวัสดีค่ะข้าวหอมค่ะ เด็กหญิงจิราภาสิมลีค่ะ ตอนนี้พวกเราอยู่ที่กองพันทหารราบที่3กรมทหารราบที่16ค่ะ
นี้เราอยู่ที่ วันนี้
เราจะพาเพื่อนๆไปดูแหล่งท่องเที่ยวในหน่วยของเราค่ะ
เรามา ท่องเที่ยวในหน่วยของเรากันค่ะ
ไปกันเลย
พระบรมรูปของ พระมหากษัตริย์ไทยทั้ง 9 รัชกาลนะครับ ก็เป็นศูนย์รวมจิตใจของกำลังพลภายในหน่วย ก่อนที่จะออกปฏิบัติงานออกปฏิบัติราชการสนาม หรือออกปฏิบัติงานด้านอื่นๆเนี่ยกำลังพลในหน่วยเนี่ยก็จะมาถวายสักการะก่อนนะครับ ตรงนี้น้องๆก็คือศาลาพุทธรักษานะครับ เป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรักษานักรบกล้าอีสานนะครับ ซึ่งสร้างขึ้นเมื่อ ปีพ.ศ. 2528 ถึงพ.ศ. 2530 ในห้วงที่เกิดสงคราม ช่องบกนะครับ เป็นสงครามช่องบก ซึ่งกำลังพลของหน่วยเนี่ยก็ได้ร่วมออกไปทำการรบด้วยนะครับ ซึ่งพระพุทธรักษานักรบกล้าอีสานเนี่ยจัดสร้างขึ้นแค่ 9 รูปเท่านั้นเอง ซึ่ง องค์ต่างๆเนี่ยจะประดิษฐานอยู่ตามแนวชายแดน มี1องค์ที่ประดิษฐานอยู่พื้นที่ตอนในก็คือ องค์นี้แหละครับนะครับ ท่านศักดิ์สิทธิ์มากเลยใครมาขอพรอะไรเนี่ย ประสบผลสำเร็จทุกอย่างเลยนะครับนี่ก็คือ ศาลาพระสยามเทวาธิราชนะครับ จัดสร้างขึ้นเมื่อปี 2563 นะครับ จัดสร้างขึ้นเพื่อเป็นศูนย์รวมจิตใจของกำลังพลนี่แหละครับ เพราะว่าในค่ายของเราเนี่ยมีทั้ง พระพุทธรูป มีทั้งศาลาเก้าราชการนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับก็คือเป็น เทวดาปกป้องประเทศนะครับสำหรับพระสยามเทวาธิราชนี้นะครับตอนนี้พวกเราอยู่ที่ พิพิธภัณฑ์หน่วยกองพันทหารราบที่3กรมทหารราบที่16เนาะตัวนี้ก็จะเป็นโมเดลของหน่วย พื้นที่ค่ายของเราเนาะน้องๆน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วแหละนะครับ ก็เดี๋ยวเราเข้าไป ดูข้างในกันนะครับว่า เขาจัดอะไรมาให้ดูบ้างนะจะมีทั้งอาวุธมีทั้งประวัติการทำงานของ คุณปู่ให้เรียกคุณปู่ก็ได้ของคุณปู่ของพี่ๆของลุงๆที่ออกไปทำงานตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยครับ
ให้ทันพวกคนเจ้าชู้ต่อไปจะชู้ไม่รับไปดูบ้างละกันเพราะเคยโดนทำอะไรอย่างนั้นมันเลยฝังใจ มีใครเข้ามาจะเก็บ ฉันไว้ วันไหนฉัน
บ่ายเนี้ย เดี๋ยว พี่จะพามาเที่ยวในเชิงผจญภัยนะเชิงผจญภัยสำหรับในห้องบ่ายเราก็จะมีสถานี ทดสอบกำลังใจ10สถานีชื่อเขาเรียกว่า Assault Court แต่ปัจจุบันเนี่ยเรียกว่า สถานปฏิบัติการรบ11สถานีนะครับ ก็กำลังพลเนี่ยก็จะข้ามเครื่องกีดขวางทั้ง11ที่นะครับโดยใช้เวลาไม่เกิน11นาทีนะก็จะได้คะแนนเต็มวันนี้สำหรับการแข่งขันเนาะสำหรับพวกเรามาท่องเที่ยวก็มาออกกำลังกายชิวๆนะก็ สำหรับวัตถุประสงค์ในการ ข้ามเครื่องกีดขวางเนี่ยก็เพื่อหนึ่งเลยก็คือเพื่อความสร้างความสามัคคีภายในหมู่คณะนะครับเราจะข้ามแต่ละจุดเนี่ยเราจะข้ามคนเดียวไม่ได้นะ เราจะต้องมีเพื่อนคอยผลักดันคอยดึงคอยช่วยเหลือกันนะครับแล้วก็สร้างความเป็นภาวะผู้นำให้กับกำลังพลที่เข้ารับการทดสอบแล้วก็ให้กับ น้องๆทุกคนที่มาท่องเที่ยวนะเดี๋ยวมันจะยากง่ายยังไงเนี่ยเดี๋ยว พี่จะลองให้พวกเราลองข้ามดูสัก1สถานี1หรือ2ดี2สถานีเนาะ2สถานีดู ไปลองกันเลยครับ
ต้องจากบ้านนา ถูกเกณฑ์เข้ามากรมทหารหนุ่มทบสองลูกอีสานมาประจำการ
กันบ้างครับน้องๆผ่านทั้ง11 สถานีแล้วรู้สึกยังไงกันบ้าง
ชายแดนมาเล
เสียวมากเลยค่ะ
บ้านเมืองขัดแย้ง
น่ากลัวไม่ใช่น่ากลัวสิก็คือมันตื่นเต้นเนาะใช่ไหมมันตื่นเต้นแล้วก็
สายตาระแวงพาให้ว้า เว ชีวิตแข่งเรือ
ต้องใช้พละกำลังมากนี่เรามากัน2 คนเนี่ยมันก็เลยทำให้การข้ามแต่ละสถานีเนี่ยมันยากนิดนึงถ้าเกิดเราปกติแล้วเนี่ยชุดปฏิบัติการหนึ่งที่พวกพี่
ล่องลอยลอยเลแควนบนเส้นได้ปลายกระบอกปื น บ้านเกิดเมืองนอน
ข้ามกันอยู่เนี่ยก็จะมี 6คน 12 คน
ที่จำจากจร
นะครับไปกันเลยครับน้องๆมา
ตอนนี้
นะครับตอนนี้พวกเราอยู่ที่
ลมดึกโชยมา วิววี
สนามยุทธกีฬานะครับก็คือสนามบีบีกันซึ่งเป็น
คงหลับฝันดีกัน
signature ของหน่วยเลยนะครับจะมีที่เดียวในจังหวัดยโสธรนี่แหละ
ตลอดคืน หนุ่มทหารเกณฑ์
ในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะ
ออกลาดตระเวนเสียจนดึกดื่น
พาน้องปลายฟ้าแล้วก็น้องข้าวหอมเนี่ย ลองเล่นดูว่ามันจะสนุกตื่นเต้นขนาดไหน
เดือนเงาดาวตก เสียงนกกลางคืน
นะครับ
แว่วซ้อนเสียงปืนจากชายเขา
ไปกันเลย
ไกล ในวันดีๆที่ไม่มี
ไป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 
สถานการณ์สาวเว้ายาวี กับบ่าวอีสานเคยยิ้มให้กันแบ่งปันน้ำชาดำ ต่างภูมิลำเนา
วันนี้ก็สนุกมากเลยนะคะ
แต่ว่าเฮา
คนเพื่อนๆมาเที่ยวในหน่วยของเราค่ะ
ก็เป็นคน ไทย ยศประจำการกลับบ้านเมื่อไร
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะคะ
เบอร์ที่น้องให้ จะมันโทรมา
บ๊ายบาย
เทือกเขาบูโด ทาบทะมึนไกลมากมายความลับกี่ดวงชีวิตที่มอดดับ สังเวยความเชื่อแยกดิน